สวัสดีครับโรงกลึงช่างต้อมวัดสินเพชรบุรีครับ วันนี้ก็ มาอยู่กับชุดชาม พี ซี เอ็กซ์ นะครับ กะลาคลัตช์หลังนะครับ อันนี้นะครับ ลื่นนะครับนี่ครับลื่นมากเลยนะครับ ไม่เกาะนะครับ ออกตัวแล้วรถกระตุกนะครับ ก็ไม่ต้องซื้อใหม่ให้เสียเงินนะครับ ส่งมาทำได้ราคาหลักร้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าส่งมาจากต่างจังหวัดวันเดียวเสร็จนะครับ ถ้าเกิดมายืนรอหน้าร้านนะครับสิบนาทีเสร็จนะครับ ก็อันนี้นะครับ ก็ ส่งมาทำได้นะครับ หรือเอามาทำได้รถใครที่ออกตัวแล้วกระตุกนะครับ ออโต้ทุกรุ่นเลยนะครับ ที่มีชามคลัตช์หลังแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูการกัดชามคลัตช์กันนะครับ ว่าทำยังไงนะครับ มาดูกันเลยครับ กัดเพื่อให้มันสากนะครับ มันจะได้ไม่ลื่นนะครับ พอมันไม่ลื่นนะครับ มันก็จะจับคลัตช์ดีนะครับ ขออภัยครับ ลืมไขน็อต รีบไปหน่อยครับ <laughs> อ่ะโอเคครับ มาดูกันต่อ ก็ ลืมขันน็อตนะครับ เอาออกมาขันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ทำการใส่เข้าไปใหม่นะครับ ทำง่ายๆครับแบบของเรานะครับ ไม่เหมือนที่ใดในโลกนี้แน่นอนนะครับ ที่เดียวในโลกเลยนะครับ แบบแบบนี้นะครับ เพราะว่า ส่งมาปุ๊บ ทำปั๊บเลยนะครับ คิดอะไรได้เอาเลย อันนี้ก็ ความจริงต้องขึ้นเครื่องกลึงนะ แต่เครื่องกลึงอ่ะมันใช้ตีปอกอยู่เมื่อกี้เนี่ยมันมันยังไม่ว่างไงนะครับ ก็เลยนี่เลย ครับ ขึ้นมิลลิ่งซะนะครับ อ้าวมามาดูกันนะครับ ไม่เกินสิบนาทีหรอกครับเพื่อนๆ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับ ก็ฝากกด ถูกใจ นะครับ กดแชร์กดอะไรก็ได้ครับ ที่มีให้กดนะครับ กด subscribe กดอะไรก็ได้ครับ กดให้หน่อยนะครับ อ่าหรือจะส่งอะไรมาทำก็ได้นะครับ โทรได้เลยนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ หก สาม เก้า หก สี่ ห้า สอง สาม เก้านะครับ อันนี้เราจะกัดเพื่ออะไรนะครับ เพื่อที่จะให้มันสากนั่นเองนะครับ ภาษาภาษาบ้านๆก็ กัดให้มันสากให้มันเป็นรอยอ่ะนะครับ ลื่นๆดีๆไม่ชอบนะครับอ่าทำให้มันเป็นร่องนะครับคลัตช์มันจะได้เกาะดีนะครับ นี่ครับ ไปกันอย่างไวเลยนะครับ ทีนี้ อ่า นี่ครับ ไปอย่างเร็วเลยนะครับ ระบบออโต้แมนนวลนะครับ ใช้มือหมุนนะครับ อันนี้กินทวนเลยนะครับ อ่า มันจะเป็นร่องๆอยู่นะครับ ข้างบนยังไม่โดนเห็นไหมโดนแต่ข้างล่างนะครับ อ่า ทีนี้ กินวนกลับแล้วนะครับ อยากได้ลายเยอะๆนะครับ จัดให้เลยนะครับ เหมือนล้อกลิ้งลายเลยนะครับ อ่า แล้วก็สากดีด้วยนะครับ อย่างนี้จับผ้าคลัตช์ดีนะครับ ไม่ต้องกลัวคลัตช์หลังลื่นแล้วนะครับ ส่งมา modify ได้ นะครับ รวดเร็วว่องไวด้วยนะครับ สามนาทีกว่าก็เสร็จแล้วนะครับ นี่จะเห็นเป็นลายขึ้นเลยนะครับ เงาวิ้งเลย อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ จากที่ว่า ลื่นๆนะครับ สากไปแล้วนะครับ นี่ นี่ เล็บจิกนะครับ ก็เดี๋ยวหาอะไรวิ่งผ่านดูนะครับ นี่นี่ อ่า นี่ครับ ก็เหมือนกับพวกเครื่องมืออ่ะ เหมือนประแจ เหมือนตัวทีที่เขากิ้งลายมานะครับ ดูดิ ลายสวยเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับ ช่างนะครับที่ไม่มีเครื่องกลึงนะครับ แต่มีมิลลิ่งนะครับ จริงๆใช้สว่านแท่นทำก็ได้นะครับ มันก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ เป็นลายเหมือนกันนะครับ อันนี้เรากัดออกไปนะ่ะ ไม่ถึงครึ่งมิลนะครับ ดูขอบขอบมันไม่ถึงครึ่งมิลนะครับ นี่ เอาส่วนที่มันสึกหรอออกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยเงาวับพร้อมส่งได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ